สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับมื้อนี้เราจะมารีวิวนะครับรถไถอีซากิ 28 แล้วนะครับพร้อมใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนผานหลังนะครับ ตัวนี้นี่ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าบางคันที่เข้ามานะครับ จะบ่มีใบดันหน้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานแบบครบๆเลยนะครับ ทั้งดันดินและก็ พรวนดินไปในตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ผมจะลองขับ ลองใช้งาน test ระบบขอให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสตาร์ทเป็นยังไงแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้เบิ้งนะครับ ผมตัวนี้นะครับ
กด
ขึ้นลองขับให้เบิ้งนะครับ ดับเด็ก
อืม
นี
ลงกด่นั่นน่ะกดเพิ่มเสียงอ่ะ
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไล่เครื่องก่อนนะครับตัวนี้ อ้าวทำไมคือว่าติดระบาดเนี่ย ต้องเข้าหัวก่อนนะครับ ตัวนี้ โอ้ ได้นานนะครับว่าไม่ถูกคุ้มครับ
<laughs>
อ่ะ แค่นี้ก็แล้วกัน
มันมีสองคลิปเลย
โอ้ย ตะกี้ก็เป็นการไถคร่าวๆนะครับ เนื่องจากพื้นที่ของผมนะครับ จะเป็นหินค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยยังไม่ไถต่อนะครับ แต่ถ้าตัวที่ว่าแม่นหินนะครับ ก็ถือว่าไถได้ออกได้ปกตินะครับนี่ ผู้ใดเอาไปไถนาไถยังนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าใดสนใจนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่85,000 บาทนะครับ ได้ชุดตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาเป็นรถไถสำหรับครอบครัวนะครับ เอาไปบรรทุก สินค้าทางการเกษตรก็ได้นะครับนี่ ต่อเป็นนี่ใส่หูลากนะครับจะใส่ได้กัน หรือจะเอาไปไถให้ไถนานะครับครอบครัวเอาไปปลูกผักปลูกหยังนะครับ นี่ผมก็มองว่าถ้าเอาไปไถปลูกผักนี่ก็ถือว่าได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ ตอนนี้พื้นของผมนี่ตรงนี้มันค่อนข้างจะมีหินหลายนะครับ เพราะว่าผมเอาหินอะไรอย่างมาลงไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยจะมีหินเนี่ยเลยยังไม่ได้ลากยาวให้ FC ได้เบิ้งนะครับ แต่ตรงนี้นี่บ่ มีหินนะครับ ก็เลยได้ปกตินะครับ นี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ระบบโพ ผมก็เพิ่งได้ขับครั้งแรกนะครับ ก็เอามาลองเลยนะครับ จะมีหลายระบบนะครับ ตัวนี้ เกียร์นะครับ จะมีอยู่3เกียร์นะครับ จะมีเกียร์ถอยเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น low high นะครับตัวนี้เขาตัวนี้จะเป็นเกียร์ low นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ high นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจอีกนะครับ ต้องลองใส่เบิ้งนะครับ ตัวนี้มันจะย้อย OCP นะครับ จะมีเบรกมือพร้อมนะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับลูกค้าใครสนใจนะครับก็สามารถแวะมาเบิ้งสินค้าได้ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับบ้านหนองแหวงตำบลหนองแหวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อ 084-246-3645 ครับ อีกเบอร์กับ 088-358-6228 นะครับ ทางร้านก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ลูกค้าใดสนใจผ่อนก็สามารถได้นะครับ ลูกการรายละเอียดการผ่อนกับวางดาวเครื่องนึงขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือกันนัดใจกันอ้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเอาแรกจะขี่ไปจอดกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ